ทุกคนเคยเชื่อไหม ว่าวันหนึ่งเราจะตกหลุมรักคนที่ไม่มีอะไรเหมือนกับเราเลยสักอย่าง คนที่โคตรตรงข้ามกับเรา คนที่ทุกคนไม่ให้เราเข้าไปยุ่งเพราะเขาโคตรอันตราย คนที่ให้กำลังใจเราไม่เป็นเท่าไหร่ แถมปากกับใจสุดจะไม่ตรงกัน แต่ทุกคนรู้ไหมว่าเขาอ่ะกลับคือคนที่ทำให้เรายิ้มได้ และทำให้เราได้ลองทำอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยได้ลองเลยในชีวิต ถ้าไม่มีเขานมจืดก็คงจะเป็นนมจืดในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นไม่ได้หรอก วันนี้นมจืดจะไม่ลังเลที่จะกระโจนเข้าไปรู้สึกกับคนตรงหน้าจริงๆสักที เช้าแล้วกับวันเปิดเทอมวันแรกของปี3
แม่เห็นใบตารางเรียนที่ป้อมปราบส่งมาให้แล้วนะ ปีนี้เรียนเยอะหน่อยนะ หนูนมของแม่สู้ๆนะลูก
ครับแม่
แล้วหนูนมได้ลองดูเรื่องฝึกงานไปแล้วหรือยัง ว่าอยากทำงานที่ไหน ลองสมัครต่างประเทศดูไหม จะได้ไปฝึกไปทำงานต่างประเทศเหมือนพ่อเขา
อืมผมยังไม่แน่ใจเลยอะครับ
คิดไว้ก่อนนะลูก เดี๋ยวแม่จะช่วยเขียนใบสมัครให้อีกแรง
เออครับ
อ้าววันนี้แม่ไม่ได้ไปส่งนะ หนูนมไปเองนะลูก ระวังตัวหน่อยนะ
นมจืดว่าจะนั่งมอไซค์ไปครับ
ไม่เอา มันอันตรายลูก นั่งรถไปดีกว่า มันไม่ปลอดภัยเอาเลยอ่ะ คนเดี๋ยวนี้มันน่ากลัวจะตาย
อืมครับ
รีบกินซะเดี๋ยวไปสาย
ได้ครับ ไปเรียนก่อนนะครับคุณแม่
เดินทางปลอดภัยนะลูก
ครับ ชีวิตผมอยู่กับอะไรเดิมๆมาโดยตลอด ไปเรียนกลับบ้าน อ่านหนังสือ นอน ตื่น กินนมจืด ซึ่งชีวิตแบบนี้ก็เป็นชีวิตที่เรียบง่ายที่ผมว่ามันก็ดีนะ ผมก็เคยคิดว่าตามทฤษฎีควอนตัมในอีก multiverse หนึ่ง ถ้าผมได้ลองไปทำอะไรสนุกๆบ้างจะเป็นยังไง เฮ้ยทำอะไรอ่ะ เฮ้ย แอบถ่ายแล้วเหรอ
เฮ้ย กูเปล่า
ใครก็ได้ครับช่วยผมด้วยครับ ใครก็ได้ช่วยด้วยครับ
กูไม่ได้ถ่ายมึง เอ้ยมึงอะ
นักศึกษาครับ มีอะไรครับ ไอ้โรคจิตนี่มันแอบถ่ายรูปผมอะครับ
เฮ้ย ผมเปล่านะลุง
อ้าวเฮ้ยเองโรคจิตเหรอวะ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ลุง
ไอ้โรคจิต
ที่จริงนะรักเธอทั้งหัวใจ แต่ปากมันแข็งไม่ยอมพูดไป แต่เธอได้รู้ข้อความข้างในฉันกลัวเธอเปลี่ยนไป No ที่จริงนะรักเธอทั้งหัวใจ แต่ปากมันแข็งไม่ยอมพูดไป ก็เลยแอบรักข้างเดียวเรื่อยไปแค่นี้ก็สุขใจ โอ้แค่นี้ก็พอก็ปากมันแข็งไม่ตรงกับใจ ก็เลยไม่รู้จะพูดอย่างไร ก็ปากมันแข็งไม่ตรงกับใจ ก็เลยไม่คิดจะพูดออกไป ที่จริงเรารักเธอทั้งหัวใจ แต่ปากมันแข็งไม่ยอมพูดไป ก็เลยแอบรักข้างเดียวเรื่อยไปแค่นี้ก็สุขใจ โอ้แค่นี้ก็พอ
ฮะ มึงโดนโจรโรคจิตแอบถ่ายเหรอ เป็นไรปะเนี่ย
เออ ใครมันทำอะไรมึงอ่ะ เป็นไรเปล่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถ้าเราเป็นไรอ่ะ เราจะรอดมานั่งอยู่ตรงนี้ได้ไงปราบ
แล้ว สรุปมึงรอดมาได้ไง
ยามเขาช่วยเราไว้ แต่ว่าไอ้โจรโรคจิตนั้นมันไม่ได้ทำอะไรเรานะ มันแค่ถ่ายรูปเราไปอย่างเดียว
ถ่ายรูปเหรอ แล้วถ้ามันเอารูปมึงไปทำไม่ดี แบบพวกสแกมเมอร์หรือเอาไปแบล็กเมลอะไรอย่างเงี้ย มึงจะเอาไง
เออ จริงด้วยลืมคิดไปเลย แต่ว่าไม่มีใครรู้จักเราอยู่แล้วอะ
พวกนี้มันน่ากลัวนะเว้ย วันหลังอะถ้าแม่ไม่ว่าง บอกกูนะเว้ย
เราไม่ได้เป็นอะไรแล้วพ่าย
แต่มันจะคุ้มไหมอะ ถ้ามึงโดนเอารูปไปลงเสียหายจะทำยังไง ให้นม
ก็ได้ งั้น วันหลังถ้าแม่เราไม่ได้มาส่งอ่ะ เดี๋ยวเราจะโทรเรียกทุกคนเอง โอเคไหม
เออ เออ
โห ปีนี้ชมรมเยอะจังวะ
เออ นั่นดิ มึงเก็บไปยังวะปาก
กูว่า กูน่าจะเก็บปีหน้าว่ะมันเรียนน้อยดีอ่ะ
ปีนี้ดิ ปีหน้าฝึกงาน
กูเอาอะไรก็ได้อ่ะเอาให้มันง่ายที่สุดอ่ะ
ง่ายๆไม่ได้ดิ ต้องไว้ใช้ตอนสมัครงานด้วย จะได้ทำงานต่อได้ คิดเยอะๆดิวะ
เออว่ะ ก็จริงอย่างที่มึงพูดนะ แล้วมึงอะเอาไง
ก็ไม่รู้เหมือนกันอะเรายังเลือกไม่ได้เลยอะ
กูว่า กูจะ ลงชมรมรังสีวะ จะได้มีพอร์ตยื่นไปบ้าง มึงลงกูดิ
ฮะ กูถามจริง มึงว่า มันไม่ยากไปหน่อยเหรอวะ มึงอะ
ไอ้นมแม่เขาวางแผนไว้ให้อยู่แล้วว่าต้องไปวิจัยต่อต่างประเทศ มึงลงแอโร่เผื่อไว้ด้วยไหม เผื่อจะมีไอเดียไปทำแลบ
อืม ก็ได้นะ ไอ้โรคจิตนี่มันแอบถ่ายรูปผมอะครับ
เฮ้ยผมเปล่านะลุง
อ้าวเฮ้ยเองโรคจิตเหรอวะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่ลุง
ปาก ใช่ ทำไมพวกโจรโรคจิตที่บ้านถึงไม่ใช้น้ำยาซักผ้าขาวอะ
ฮะ
ก็ดูนั่นดิ เสื้อเขาอะ ดำมากเลยอย่างกับ ไม่เคยใช้น้ำยาซักผ้าขาวเลยอะ
ไปเสือกอะไรกับเขาอะนม
อ่ะ แล้วสรุปพวกมึงเอาไง เลือกกันได้ยัง
กูเลือกเลย
งั้น ขอกลับไปคิดดูก่อนนะ
งั้นค่อยเลือกแล้วกัน ไป
มึงเห็นโปสเตอร์กูปะ
โปสเตอร์ไหนวะ
นี่ไงกูว่าแล้วหาตั้งนาน โอ้โห เฮ้ย นี่ เดี๋ยวนี้มึงเปลี่ยนสไตล์แล้วเหรอ
เปล่า กูไม่มีรูปจะลงแล้วไหวชาติ วันนี้แม่งโคตรสวยเลย
ซวยอะไรของมึง นี่ เอาจริงๆนะ แค่เอาผลงานเก่าๆของมึงเนี่ยที่ได้แชมป์ระดับโลกมาแปะ ก็พอแล้ว มึงจะไปเสียแรงถ่ายทำไม
โอ้ยแบบนั้นมันก็เสียชื่อกูหมดดิวะ กูระดับนี้แล้ว ไม่เอางานเก่าๆมาลงหรอกเว้ย
จ้ะ
จริงๆ ถ้าใครอยากได้อ่ะ เดี๋ยวจะมีประมูลนะ เฮ้ย อย่าเพิ่งถ่ายดี นี่มัน limited edition นะ
ชื่อภาพ อดอยากปากแห้ง
มีอะไรอ่ะ ยังไม่ประกาศรับสมัครคนเข้าชมรม ทำไมคนมาเยอะจัง โห ขนาดนี้เลยเหรอ
นู้นไงคะเฮีย
เฮียก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่ มันน่าจะมากไปหน่อยอ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ใหญ่มาเห็นเนี่ยจะเป็นเรื่องเอา
แต่ว่าวิวว่ามัน
ไอชาติ
ก็ไม่ได้มากไปนะคะเฮีย
มึงไปซื้อกาแฟเป็นเพื่อนกูหน่อยดิ
โอ้ยมึงไปเองเหอะกูยุ่งอยู่เนี่ย
โอ้ย ไป เร็ว
โอ้
กูไม่ไหวแล้วไอ้เชี่ยกูอยากโดบ
เร็วอะไรขนาดนั้นแล้ว
ไป
มีมือมีตีนก็ไม่ไป
น้องใช่เด็กศิลปกรรมปะ
อ๋อใช่ครับผม
จะมาสมัครเข้าชมรมเหรอ
ใช่ครับ ผมสแกนสมัครตรงนี้ได้เลยไหมครับ
ได้ครับ มาเลย อันนี้ครับ
ขอบคุณครับ
สงสัยอะไรถามพี่ได้นะ
ได้ครับ
ขอบคุณที่กาแฟมาให้ ถือว่าหายกันแล้วการเที่ยวยามมาจับกูอะ
นอกจากนายจะโรคจิตแอบถ่ายรูปคนอื่นแล้วอ่ะทำไมนายต้องเกลียดเราด้วย
เกลียดอะไรวะ งง